ถึงจะเป็นโมจีนแต่ก็สุดทีนเหมือนกันเลยกับเจ้า MGSD Freedom Gundam ตัวนี้จากค่าย gaogao เรื่องสีของพลาสติกบอกเลยว่าดี ประกอบง่ายพลาสติกนิ่ม เก็บงานง่ายไม่ลำบาก detail อาจตื้นกว่าตามภาษางานจีน แต่ถ้าเกิดหักลบกบกับส่วนอื่นแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ ตัดเส้นก็สวยใช้ได้ ถ้าพ่น clear นิดหน่อยก็คือว่าโอเคเลย ตอนแรกก็เฉยๆ พอประกอบเสร็จแล้วบอกเลยว่าดี ประกอบง่ายชิ้นส่วนพอดีแทบไม่ต้องเหลาไม่ต้องคว้าน เรื่องจุดขยับไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าก๊อปของต้นฉบับมาเป๊ะ ไม่ว่าจะเป็นการขยับแขนขยับขาหรือช่วงลำตัว รวมถึงปีกที่มีความอิสระสูง สามารถทำให้โพสท่าได้มากมาย เอาจริงๆ แค่นี้ผมก็ถือว่าคุ้มแล้ว ในราคา ห้า ใบแดงมีทอน พร้อมกับในกล่องยังแถม Action Base รวมถึงสติกเกอร์ใสมาให้แปะ แต่ไม่แนะนำเพราะสติกเกอร์ใสไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ให้แนะนำซื้อ decal แยกมาแปะจะดีกว่า เป็นไงบ้างสำหรับการรีวิวฉบับรวดเร็ว ใครที่สนใจก็ลองไปกดกันมาได้ ส่วนใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้วคิดยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ